พี่แบงค์มา
ไม่เนียนให้
พี่เอ
โดนยิงตายแล้วบอก
พี่ป๊าบ
ทางตัวเหี้ยเลย
เก่งกาที่หาย
เออ
เอาเนียนปะล่ะ วันนั้นกำลังจะนอนเลยเดินไปจิ้มปืน แดง
นอนไม่หลับเลยทีนี้
ลงมานั่งขัดปืนก่อน
และและตรงไม้ตะเคียนนี่ใช้อะไรขัดไม่ต้องขัดเลยเหรอ
ต้องขัดไม้สักหรือเปล่า ไม้อะไรไม่รู้
ไม้เมเปิล เขาเรียกไม้เมเปิล
ไม้ตะเคียนยืนต้นตาย
ต้องทาทาแลกเกอร์
มันสวยตรงไม้นี่แหละ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเข้าปะ อ่ามา ว้าว โดนโดนโดน
พี่การอยู่ตรงท้ายบ้านนี่เลย
เออแป๊บนึงเล่นไปก่อนพี่ปวดขี้ว่ะ ไปขี้ก่อน อืมเหมือนปืนมีปัญหาวะปูนสองนะพี่เก้า มันเหมือนมันเหมือนปืนมันเนี่ย มันแบบออกไม่ไม่ เหมือนแบตเหมือนแบตเออแบตมันอ่อนอะ
มอเตอร์มอเตอร์เสีย
มันอึด
มอเตอร์เสียต้องเปลี่ยน
เนี่ย
โอ้ชิบหายตอนยิงต้องเข้าแล้ว
ขึ้นมาสาย
โดนโดนโดนโอ้ยสี่คนเลยสีเขียว โดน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 ปูนโดนปูนโดน น้องโดนครับมีน้องโดนโดนครับลำโพงโดนครับ
กินแล้วกินแล้วระวัง
ไอ้เหี้ยแม่งเหลือหมดบ้านเลย
ผมไม่ได้มาสามเดือน โดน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  หลังบ้านโดนแล้วใจเย็นๆ สวยครับสวยนั่นแหละ
อุ้ยเหี้ยรอด โดนโดนโดน
โดนโดน โดน โดนโดน แข้งติดหนี โดนครับพี่บอยโดน เร็ว ห้า สี่ หนึ่ง หมดเวลาเกิดครับหมดเวลาเกิดจะไม่เกิดได้โดนเทสเทสบ่อยน้องกันเกิดเลย
กลับไปเกิดกลับไปเกิด
โอเค โดนแล้วโดนแล้ว น้องเสื้อขาวโดนแล้วจ่ายยิงนะครับ โดนครับโดนครับ
โอเคปูชีปูชี
ปูนที
สามไง ให้ปูไหนอ่ะ
ซีเมนต์
โดนโดนครับโดน โดนครับพี่บอยโดน เกิดไหมเกิดไหมมาเกิดไหมมา
โดนโดนโดน
โดน
ใต้บันไดเหรอ
เกิดมาครับเกิดมาครับ
บันไดเหรอ ผมพวดพวดขึ้นไปได้ป่าวะ ไปทางไหนได้วะเฮียจะขึ้น เอ็ม เก้าสาม อะ
ไปไปเลยไปเลยไปไป
พี่ลองเอื้อมอีกหน่อยดิ ตรงบันไดอ่ะเขาเลงผมอยู่
ไปนะพี่บอยเหรอ
โอ้ยมาพี่ไม่โดนพี่ไม่โดนแล้วครับ พี่บอยเฮ้ย บ้านช่องทวีลากอง สองคนเลย ได้บ้านผมนะ
ขึ้นขึ้นมา เอ็ม เก้าสาม แล้ว ขึ้นมา เอ็ม เก้าสาม แล้ว โอ้โดนโดนโดน
นาทีสุดท้ายโอ้โหแลกกันสวยงามมาก เดินครับเดินครับ นะครับพี่แชมป์
โดนโดนโดน
โดนครับโดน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  โดนโดนทุกทีเลย
อืม ขี้โวยวายนะ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ป้อมอยู่ตรงนี้พี่บอยบอก
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกพี่บอยบอกรู้เลยใช่
ก็บอกพี่เรียบร้อยเลยด้วยนะ
<laughs> โดนโดนโดน
กลับไปเกิดเลยพี่ ทีนี้นะถ้าใครโดนนะ ยกมือเลยหลอกเลยครับ อย่าถอดหน้ากากนะครับ
อุ้ย
ไม่โดนเหรอไม่แม่นอ่ะ
เหมือนมาชิ่งอ่ะ โอ้โห
เราจะมาใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วเลย สวยสวยรอหมดเวลาก่อนแล้วค่อยอยู่ในอยู่ในพีเตอร์
ไม่โอเคว่ะ
ไม่น่าเลย
โดนใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนเนี้ย
ใช่ให้ทุกคนแหละ ลุย โอ้โหเพียบ
เฮ้ยออกแล้วอันนี้ยิงโดนเหรอ เออออกไปแล้วนะ โคตรแม่นว่ะ
ครับพี่เกิดมาครับ ออกไปสามจะมาแล้วจะมาแล้วจะหมดเวลาเกิดแล้วจะหมดเวลาเกิดแล้ว
มึงเห็นพุ่มไม้ป่ะไม่เห็นใช่ไหม
ห้า สี่ สาม
ไอซีมันเอากิ่งไม้มาปักไว้
ไม่ออก
ไอ้เหี้ยพลาดนิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเกมนี้สองชั่วโมงครึ่ง
Sorry มาคนหนึ่งนะ โดนโดนโดน
โดนโดนโดน โดนโดนโดน ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อย่าโกหกกู หวยเอ้ย มึงเป็นผีมึงชวนกูคุยเหี้ย
สีเขียวโดน
ไม่สูงไม่ไม่
ไอ้ พี่บอยขาด
สวย
โดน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  โดนโดนยิงข้างตัวเองซะแล้ว โดนครับจาเนโดน โดนโดนโดน
ได้มือได้มือโดนโดนพี่โดน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ข้างเดียวกันยิง
โดนเข้าหัวเลยเหรอ
อืม ไปแล้วเหรอ?